กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เกมที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี่คือเกม Summoner War Sky Arena อยู่กับผมกินนะครับ กลับมากันที่ IDGL อีกแล้วนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น part ที่ 11 แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดินทางกันมาไกลเหลือเกินครับกับ part ที่ 11 แล้ว ตัวละคร GL ของผมก็ยังคง <laughs> เหมือนเดิมเลยฮะ ไม่ค่อยได้เล่นครับ แต่ก็ดองเรนโบว์มอนไว้เยอะอยู่นะ ผมดองเรนโบว์มอนไว้เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งครับ ที่มันจะมาในช่วงนี้ฮะ กิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เนี่ยฮะ มีกิจกรรม 2 กิจกรรมนะครับที่น่าสนใจ กิจกรรมแรกก็คือของขวัญเรนโบว์มอนแห่งฤดูร้อน กับ 4 ช่วงเวลาต่อวันเดือดนะครับ เรามาดูกันในช่วงของ 4 ช่วงเวลาต่อวันเดือดกันก่อนนะ 4 ช่วงเวลาต่อวันเดือดเนี่ยมันคือกิจกรรมที่จะคูณ mana คูณ EXP เป็นช่วงเวลานั้นๆนะครับของแต่ละเซิร์ฟ ซึ่งเซิร์ฟเอเชียของเรานะครับผมเล่นอยู่เอเชียผมจะพูดถึงของเอเชียนะเซิร์ฟเอเชียของเราเนี่ยมันจะไม่ได้คูณตอน 8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้านะครับ มันจะล่นเวลาลงมา 1 ชั่วโมง เข้าใจนะฮะ ที่คุณเห็นเวลาตอนนี้ 8 โมง 12 นาฬิกา 20 นาฬิกา แล้วก็เที่ยงคืนเนี่ย คุณจะต้องล่นเวลาลงมา 1 ชั่วโมง ถึงจะเป็นเวลาของประเทศไทยนะครับสำหรับคนที่อยู่เซิร์ฟเอเชียนะ ดังนั้นเนี่ยกะเวลาดีๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากร่วมกิจกรรมตอนไหนเนี่ยกะเวลาดีๆ ผมแนะนำว่าเตรียมจี้ให้พร้อม เตรียมเพชรรีให้พร้อมนะครับ เวลามันคูณ 2 ปุ๊บ เราจะได้ถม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 เล่นมันเลย มีข้อแนะนำสักเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่จะฟาร์มหิน mana คนที่จะฟาร์มหิน mana นะครับ ผมไม่แนะนำให้ไปฟาร์ม map ทั่วไปนะครับ ไอ้พวก map พวกนี้ครับภูเขาไฟอีมอนป่าเออะไรเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปนะครับ ผมแนะนำให้ไปลงจำพวก โกเลมมังกรหรือไม่ก็โถงเวทมนต์มากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้แน่ๆประมาณ 1 ครั้งต่อ 5,000 mana นะครับ มันจะค่อนข้างคุ้มกว่าดีไม่ดีอาจจะได้ rune ที่ขายได้ราคาแพงมาขายด้วยนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาที่มันคูณ mana อยู่เนี่ย ผมแนะนำให้มาลง dungeon ดีกว่าครับ อย่าไปเข้าดันธรรมดานะครับ เข้า map ธรรมดาไม่ work ครับไม่ work สำหรับคนที่จะเล่นแบบคูณ EXP ปกติก็นั่นแหละครับ ตามสบายเลย เข้าดันธรรมดาทั่วไปเลยที่เพื่อนๆฟาร์มกันไหว เอาละเรามาพูดกันถึงอีกกิจกรรมหนึ่งครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะฮะ ของขวัญแห่งเรนโบว์มอนนะครับ อธิบายกันก่อน ของขวัญแห่งเรนโบว์มอนเนี้ยเป็นกิจกรรมที่เขาทำมาเพื่อเร่งให้เราเนี่ยสามารถขึ้นมอน 6 ดาวได้ไวขึ้นนะครับ รายละเอียดกิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาอ่านกันได้นะครับ แต่ผมจะมาบอกรายละเอียดคร่าวๆเท่านั้นนะฮะ รายละเอียดคร่าวๆของกิจกรรมนี้ก็คือ เมื่อเพื่อนๆวิวัฒนาการ monster ตัวใดก็ตามนะครับ ให้เป็น 4 ดาว 5 ดาว หรือ 6 ดาว เพื่อนๆก็สามารถมากดรับนะครับเรนโบว์มอนฟรีได้ที่ตรงนี้นะครับ ทำ4ดาวก็มารับเรนโบว์มอน2ดาวไปทำ5ดาวเสร็จปุ๊บแล้วก็มารับเรนโบว์มอน3ดาวไปมันจะช่วยเร่งให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มได้ไวขึ้นเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มดาว monster ของเพื่อนๆเนี่ยให้ได้ไวขึ้นไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆทำครบ25ครั้งแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้เพนกวินมานะครับไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆทำมอน6ดาวครบ2ครั้งแล้วเพื่อนๆจะได้อีฟิตมานะไอเงาเงานี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไอเงาเงาข้างหลังเนี่ยไม่เกี่ยวนะ เขาให้แค่เรนโบว์มอนนะครับและถ้าเพื่อนๆรับของรางวัลครบ20ครั้งนี่เลยฮะตัวเด็ดเลย เพื่อนๆมีสิทธิ์มารับเดวิมอน ไปได้1ตัวนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้อย่าพลาดนะครับมีเวลาให้ทำถึง15วัน มีเวลาอีก15วันนับตั้งแต่ผมลงคลิปนี้ลงไปนะครับเพื่อนๆมีเวลาอีก15วันในการตามหาแล้วก็พัฒนานะครับ monster ของเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันนะครับยิ่งมันมา combo กับไอช่วงกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรวะกิจกรรมช่วงเวลาเดือดเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยครับตื่นมา 7 โมงปุ๊บฟาร์ม1ชั่วโมง <laughs> ไม่ทำอะไรเลยกูฟาร์มก่อนเลย1ชั่วโมง2ทุ่มเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวทุ่มนึง ปุ๊บฟาร์มถึง2ทุ่ม คุ้มสุดๆเลย นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆครับที่ไม่อยากให้พลาดกันสำหรับแผนการพัฒนาตัว GL ของผมนะครับผมก็จะพยายามเร่งทำ monster 6ดาวซึ่งก็คงจะหนีไม่พ้น อัศวินเวทหรือไม่ก็อินุแสง ผมจะพยายามเร่งให้มันเป็นมอน6ดาวให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะลงดันหรือว่าทำอะไรได้สะดวกมากกว่านี้สักทีนะเอาเวกนี่อีกนานเลยครับนะฮะ ผมตุน monster ไว้เยอะพอสมควรเลยเพื่อกิจกรรมนี้ นี่2ดาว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 คิดว่าพอทำปุ๊บก็น่าจะได้3ดาว4ดาวกันมาเลยทีเดียวนะจ๊ะ อย่าพลาดนะครับผม เอาละฮะก็วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาบอกในเรื่องของกิจกรรมให้ฟังกันนะฮะว่าอย่าพลาดนะครับเป็นกิจกรรมที่ผมเคยพลาดไปอยู่ช่วงหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเสียดายมาก เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะเอาตัวไหนขึ้น6ดาวดีเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาถกกันดีกว่าว่า ตัวไหนคุ้มสุดนะครับ พี่ผมจะทำตัวนี้ขึ้น6ดาวหรือว่าตัวนี้ขึ้น6ดาวดีเอาตัวไหนขึ้น6ดาวก่อนดีโอเคเรามาคุยกันใต้คอมเมนต์ก็ยังได้เลยครับผมเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆเข้าไปดูให้นะฮะก็จะเห็นว่าตอบคอมเมนต์ตลอดครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย ติด lag <laughs> ติด lag จะเห็นว่ามีคลิป lag ออกมาแล้วประมาณ3คลิปได้คลิปที่4ที่5ก็กำลังตัดอยู่ครับเนี่ย แต่ว่าพอดีว่ามันมีกิจกรรมวันนี้ขึ้นมาก็เลย เอามาพูดให้ฟังกันก่อนดีกว่านะครับจะเห็นว่าผมสะสมจี้เอาไว้ถึง800จี้เลยไม่ใช่จี้เดเพชรดิใช่ไหมผมสะสมเพชรเอาไว้ถึง800เพชรเลยนะครับเพื่อกิจกรรมนี้แล้วก็เพื่อจังหวะเวลาแบบนี้นี่แหละเพราะฉะนั้นการดองเพชรเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ตามธรรมเนียมของเรานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับก็รบกวนกดให้ด้วยนะครับเพื่อติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆจากเกม Summoner War และเกมอื่นๆที่กำลังจะมีมาในอนาคตต่อไปนะครับแชร์นะครับชอบก็แชร์ชอบก็ไลค์นะฮะส่งให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ดูกันนะครับส่งให้เพื่อนๆมือเก่าได้ดูกันสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Working you in overtime. Working you in overtime.